สวัสดีค่ะพบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะคะฟอนก็จะมา แกะกล่อง KitKat นะคะที่ฟอนไปสั่งจากเซเว่นนะคะวันนี้ฟอนสั่งมาจากเซเว่นนะก็คือสุ่มเลยอะ ว่าจะได้น้องลิซ่าไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ไปอย่างเร็วๆคือฟอนอยากได้น้องลิซ่าคือเขาบอกในเซเว่นนะเขาจะบอกว่า สุ่มไม่สามารถเลือกได้อะเลือก member ได้ เราก็ต้องลุ้นอย่างเดียว เรามาแกะกล่องแรก คนแรกที่ได้นะคะ เจนนี่ ได้เจนนี่แล้วหนึ่งนะ คืออยากได้ไม่ซ้ำอยากได้ครบทั้ง4คนอะ คือฟอนต์อยู่ที่ลาดลีนะ ซึ่งมันไม่มีห้างที่แบบ มีอะเข้าใจปะ ส่วนมากที่เขาเจอกันในกรุงเทพนี่ น่ารักน้องเจนนี่อันนี้เป็นของเจนนี่นะครับ ข้างหลังมันก็จะเป็น แบบนี้ ซึ่งจะเป็นข้อมูลนะครับแบล็คพิงค์เจนนี่อันนี้เป็นวันเกิด ความชอบก็คือเล่นกับใครกับคูมะนะก็คือน้องหมา ชอบกินกรีกโยเกิร์ต ขนมปังสัตว์เลี้ยงก็คือใครกับคูมะคือ เจนนี่แบล็คพิงค์ อะไรเนี่ยคนนี้ แกะต่อ โอ้ยกลัวได้ซ้ำหมดเลยอย่างเงี้ย อันนี้ฟอนเลือกสั่ง2ที่นะ คือ สั่งที่กรุงเทพ แล้วก็สั่งที่ ลาดลีสั่งทั้งหมด4กล่อง4กระปุกอุ้ยลุ้น อย่าบอกนะเฮ้ยไม่ซ้ำเฮ้ย คิดว่าจะไม่ได้น้องมันได้น้องลิซ่า ได้ไหนว่าหายากก็ได้นะจ๊ะลิซ่า ท่าเต้น Love Sick Girl นี่ดาริสามโนบาล ชอบถ่ายรูปชอบดูหนังชอบเล่นกับ L Family ก็คือครอบครัวของน้องนะก็คือน้องแมวกับน้องหมา ชอบกินช็อกโกแลต milk ดอกไม้ที่ชอบคือ Sunflower ก็คือดอกทานตะวัน แมวมีลีโอลูก้าลิลลี่ลูอิสเลโก้แล้วก็น้องหมาเจ้าเลิฟ ได้ของลิซ่าด้วยอ่ะเดี๋ยวดูในกล่องว่าในกล่องจะซ้ำไหม เพราะว่าเจอลิซ่า ไม่ซ้ำ เอ้ยซ้ำว่ะ โอ้โหไม่ซ้ำ อันนี้ได้เจนนี่นะเจนนี่ก่อนจะไม่แกะ อันนี้ใคร ลิซ่า ตอนนี้ซ้ำและสอง ขาดสองคนก็คือจีซูกับโรเซ่จะได้ไหม ลุ้น เอามาลุ้นที่กล่องนี้ เติบ เฮ้ย โรเจ โรเจโรเจ นี่โรเซ่จ้านี่โรเซ่ทัดเดนเรฟซิสเกิล ของโรเซ่บอกว่าชอบเล่นกีตาร์ enjoy eating มีความสุขกับการกินมาก แล้วอะไรอ่ะชอบกินมะม่วง แล้วก็ชอบกิน corn dog ส่วนสัตว์เลี้ยงคือเจ้าเฮงนะคะก็คือน้องหมา ของโรเจ มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้จีซู จีซู คือฟอนตอนแรกกะว่าถ้าได้ไม่ครบว่าต้องไปตามหาซื้อไปตามหาแลกนะว่าแบบ โอ้ยฉันได้ไม่ครบอ่ะ นี่ตอนนี้ได้ครบแล้วว่าถือว่า complete นะในการสั่ง นี่น้องจีซู ของจีซู gaming ชอบเล่นเกม แล้วก็ชอบดูหนังแล้วก็ชอบดราม่า เฮ้ย จีซูเขียนว่าน้องชอบกินส้มตำอ่ะ แล้วก็ชอบกินกาแฟนม แล้วก็น้องหมาก็คือชื่อดันกอมนะครับเป็นน้องหมา ดันกอม โอเคโอเคโอเค โอเคนะ นี่ขนาดเปิดประมาณอ่ะ3กล่อง อ่ะโรเจนี่โรเจนะโรเจ3ไว้ไงอ่ะโอเคไว้ไง โรเจ3ตอนนี้มีจีซูที่ไม่ซ้ำนะ แกะ ก็คือไม่ต้องเปิดแล้วแค่รู้ว่ามีกี่จำนวนเพราะว่ามันฟอนได้ครบแล้วที่ฟอน ฮะ เจนนี่ได้3แล้ว อันนี้ก็บอกนี้สิเจนนี่อันนี้อะไร นี่จีซู ลิซ่า หุยกล่องนี้ขาเลยอ่ะ โรเซ่เนี่ย ทีหลังรู้งี้สั่งสี่ปุ๊บได้เลยครบทุกคน กล่องสุดท้าย มาลุ้นกันเชียร์ กล่องสุดท้าย อีกสอง เจนนี่ เจนนี่คือยืนหนึ่ง โรเจ จีชู เรามานับจำนวนกันนะจ๊ะ ว่าเราได้ใครเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็นเมน อันนี้คือลิซ่านะ นี่ลิซ่า จีซู โรเจ เจน แล้วเราก็จะเอาของ ต่อท้ายเลยว่าใครได้อะไร อันนี้คือเจนี่ อันนี้คือเจนี่ อันนี้คืออาโรเซ อันนี้คือ จีซู อันนี้คือ จีซู อันนี้คือโรเซ อันนี้คือ โรเซ อันนี้คือ เจนี่ อันนี้คือ ลิซ่า อันนี้คือ ลิซ่าทั้งหมดเราสั่งไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 กระป๋องนะจ๊ะ กระป๋องละ189 บาท คูณเอาอ๋อจะเป็นลม อันนี้ ขายต่อ ใครสนใจทักมาได้นะจ๊ะ โอเคฟอนต์เปิดแค่นี้แน่ คือจริงๆ อยากได้เมนตัวเองก็คือน้องลิซ่านะ ก็ได้ ก็ถือว่า ภารกิจ complete สภาพคือเพิ่งตื่นนะ ไม่ต้องตกใจ ตื่นแล้วก็ใส่เสื้อเลย สภาพก็คือไม่ได้แต่งหน้านะ แบบนี้แหละ ชัดๆ นี่